คนเคยร่วม ทำงาน กิจการทั้งหลาย มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เถิดสาธุนะจ๊ะ อ่ะน้องเนนค่อยๆเดินมาลูกคุณโยม ใส่ให้ครบทุกรูปนะโยมอย่าให้บุญตกหล่นนะจ๊ะ บุญหล่นทับ ดีกว่าบาปหล่นใส่ บุญหล่นทับดีกว่าทรัพย์หล่นหาย คุณโยมได้ใส่บาตรนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวกำหนดการต่างๆของการบิณฑบาตคุณโยมนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้เราจะเริ่มรับบิณฑบาต กันตั้งแต่วันที่สี่นะครับเพราะสองวันแรกอาจจะต้องมีการ ซ้อม คำให้พรคำกรวดน้ำนะครับเป็นพิธีนะครับ หรือโยมท่านใดที่ ไม่ได้อยู่ในเส้นสายหรือว่าเส้นทางที่ ที่น้องเนนจะไปรับบิณฑบาตนะจ๊ะ ก็สามารถ มาแจ้งความประสงค์จำนงหมายนะครับ เป็นเจ้าภาพน้ำปานะภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลได้เลยนะจ๊ะ เอาอนุโมทนาด้วยสาธุ ทำมาอย่างไรให้ได้กลับไปสองเท่าเด้อ อนุโมทนาสาธุสาธุคุณโยมค่อยๆใส่โยม มีบางคนบอกว่าอาตมาไม่เต็มบาทใช่เพราะว่าอาตมาบินทีไรไม่เคยเต็มบาทโยม นะฮะ เออ ค่อยๆใส่นะจ๊ะคุณโยมไม่เป็นไรค่อยๆใส่ใส่ได้หมดคุณโยมใส่ได้หมดเลยปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เข้าโครงการทั้งหมดเลยนะครับพระอาจารย์ไม่ได้มีส่วนกับการใช้จ่ายเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เรามีกรรมการนะครับดูแลทั้งหมดนะครับ เอาอนุโมทนาสาธุจ้ะแม่อนุโมทนาด้วย สาธุสาธุ นี่คือเหล่ากอของสมณะกลุ่มวิมังสากลุ่มนี้กลุ่มไตรตรองครวนคิดพินิจพิจารณาครับ นะครับ อ่าใส่เว้นก็ได้จ้ะจะได้ไม่หมดนะอ่ะไปสาธุ อ่าค่อยๆเดินไปลูก จีวรประดุจดังธงชัยพระอรหันต์ตอนนี้บานสะพรั่งทั่วทั้งวัดศรีบุญเรือง นะครับ เขาเหล่านี้อนาคตอาจจะเป็นมหาอาจจะเป็นเจ้าคุณอาจจะเป็นนายกโยมเป็นได้หมดเลยนะครับฉะนั้นลูกหลานโยมน่าภาคภูมิใจนะครับไม่ใช่เฉพาะลูกหลานเราที่บวชนะคุณโยมลูกหลานคนอื่นเราเห็นเราก็ปลื้มนะครับที่เขาสามารถนุ่งสบงทรงจีวรในพระพุทธศาสนาของเราได้นะครับ อ่าเราจะเรียงตั้งแต่ตัวเล็กขึ้นมาตัวโตโยมอายุมากสุดที่บวชในโครงการเลยก็คือคนหลังสุดนะฮะสิบเก้านะครับสิบเก้าย่างยี่สิบเดี๋ยวปีหน้าคงบวชพระได้แล้วนะครับ คงบวชได้ปีนี้ฮะนับอายุในครรภ์ด้วยนี่ หลังจากที่เรารอนานคุณโยมเรารอกันมาตั้งแต่เช้าเลยจ้ะเอาอนุโมทนาสาธุ สาธุ คุณโยมที่ ที่ตั้งใจนะจ๊ะคุณโยมที่ตั้งใจที่จะ มาร่วมบุญกับโครงการนะครับเรามีใบอนุโมทนาบัตรให้นะโยมไปยศหล่นภาษีได้เนาะ ปีนี้ ทรัพย์ทุกบาทใช้ให้มีคุณค่าโยม นี่แหละก็เรียกว่าทำบุญหล่นทับนี่แหละจ้ะ
กุศลศรัทธาที่เปี่ยมล้นบุญกุศลที่มาก ช่วงนี้คุณโยมได้ใส่บาตรแด่สามเณร ถือว่าได้บุญสูงสุดแต่ไม่สิ้นสุดเขาบอกว่า คำโบราณท่านบอกว่า เราทำบุญได้ข้าวข้าวก็ไม่ขาดหม้อคอก็ไม่ขาดสร้อยก้อยก็ไม่ขาดแหวนแขนก็ไม่ขาดกำไลหัวใจก็ไม่ขาดคู่ ทำบุญได้แบงค์ จะได้มีเงินฝากแบงค์ทั้งหน้าแล้งทั้งหน้าฝน จะได้มีรถยนต์เรือยนต์ขนเงินฝากแบงค์บ่อยๆเราทำบุญได้เงินนึกอะไรก็ได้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 เป็นเงิน แล้วกุศลผลทานที่คุณโยมได้ใส่บาตรแด่สามเณร บรรพชาภาคฤดูร้อนด้วยปัจจัยจะได้อะไรก็ได้ดังใจนึกจะได้อยู่ตึกใหญ่โตระโหฐาน มีข้าทาสไม่น้อยใครหมอบคลานขอให้โยมท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ใช้กิจเป็นนิเถินจ้าคุณโยม เชิญนะคุณโยมท่านใดที่มีกุศลศรัทธาจะทำบุญ ใส่จตุปัจจัยทายทานแด่สามเณรองค์น้อยๆ ต่อไปในวันข้างหน้า
กลุ่มต่อไปกลุ่มวิริยะนะจ๊ะวิริยะ
ก็ขอให้โยมได้ใส่บาตรนี้ถ้า มีกุศลศรัทธาได้นำปัจจัยทึ่งหาบริยาตเหงื่อแรงงานร่วมกองการกุศล ได้ใส่บาตรแด่สามเณรบรรพชาภาคฤดูร้อนในโอกาสนี้ถ้าคุณโยมจะไปอยู่ภาคเหนือขอให้เป็นเจ้าของสวนลำไยไปอยู่ภาคใต้ขอให้ได้เป็นเจ้าของสวนยาง ถ้าไปอยู่ภาคกลางให้เป็นเจ้าของนายธนาคารถ้าโยมจะย้ายไปอยู่ภาคอีสานก็ขอให้เป็นเจ้าของที่นา เป็นราชาที่ดินมีที่อยู่ที่ทำกินมีที่ดินได้อยู่อาศัยจะได้เป็นเท่าแก่นาปีจะได้เป็นเศรษฐีนาปรังจะได้มีนาดอนให้เขาทำจะได้มีนาดำให้เขาเช่าจะไม่ยากกว่าคนจะไม่จนกว่าใคร มีหลักมีแหล่งมีตำแหน่งหน้าที่มีเก้าอี้รองรับมีทรัพย์เนืองนองกลายเป็นเถ้าแก่ร้านทองเป็นเจ้าของร้านชำเป็นข้าราชการประจำมีตำแหน่งแห่งที่จะได้มีที่ขีดมีที่เขียนมีที่เรียนหนังสือมีเงินร้อยล้านมีบ้านร้อยหลังมีควายร้อยตัวมีวัวร้อยคอกมีคู่สมหายมีสหายสมคิดมีลูกสาวสมใจมีลูกชายสมจิตมีลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านเป็นคนที่พูดจาเรียบร้อยไม่เปรียบเลยเวลาจะได้ลูกเขยก็เป็นคนสุจริตมีลูกผู้หญิงเราจะได้ไว้สืบสายเวลามีลูกผู้ชายเราจะได้ไว้สืบนามสกุลคนที่ทำบุญใส่บาตรในสามเณรบรรพชาภาคฤดูร้อนในวันนี้ก็ขอให้ มีความสุข มีความเจริญความเจ็บจะได้เข้ามาใกล้ความใคร่จะได้เห็นความเข็ญจะได้มีจะสุขีปีเปรมเกษมสันจะสิ้นทุกข์หายโศกจะสิ้นโรคหายภัยซื้อหุ้นขอให้เจอซื้อเบอร์ขอให้รวยซื้อหวยขอให้ถูกมีลูกเป็นเพื่อนตัวมีผัวเป็นเพื่อนใจมีลูกให้ได้ดังตัวมีผัวมีเมียให้ได้ดังใจจะทำมาหรือค้าขายซื้อเข้าร้านขายเข้าออกได้คล่องคล่องลงทุนสิบสองขายได้กำไรยี่สิบสี่เลี้ยงควายเลี้ยงโคจะได้โตไวๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จะได้มีไข่ดกดกเงยหน้าขึ้นจะได้ไม่อายคว้าก้มหน้าลงจะได้ไม่อายดินสามเดือนขอให้ได้เป็นเศรษฐีสามปีให้เป็นแม่ค้าขายทองนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเดินแกว่งแขนพาลูกพาหลานพาเพื่อนพาญาติ พาคนที่รู้จักมาใส่บาตรสามเณรบรรพชาภาคฤดูร้อนที่วัดศรีบุญเรืองแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครก็ขอให้รวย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 มีเงินเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านและมีบ้านหลังใหญ่ๆเท่ากับศาลาการประเรียนของวัดศรีบุญเรืองแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ถ้ามีบุตรมีหลานก็ขอให้โตวันโตคืนนะคุณโยมทุกท่านจ๋า ด่าให้เรียนเก่งเรียนดีๆสอบได้ปีละสองชั้นเรียนจบเมืองไทยได้ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นได้ทุนไปเรียนต่อที่อังกฤษเข้าไปสู่สวิตเซอร์แลนด์ออกไปแดนอเมริกาได้รับปริญญาเอกกลับมาประเทศไทยให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจนะเป็นอย่างมากให้มีปัญญาแหลมคมเหมือนสมณีน้อยอิกคิวซัง ให้มีพลังเหมือนดังเฉินหลงให้มีใจซื่อตรงเหมือนกระเป๋าบุญจินให้มีเนกขัมมะเหมือนพระเตมีให้มีความเพียรดีเหมือนพระมหาชนกให้มีเมตตาสัตว์โลกเหมือนพระสุวรรณสามให้มีอธิษฐานจิตเหมือนพระเนมิราชให้มีปัญญาฉลาดมากๆเหมือนพระมโหสถให้มีศีลปรากฏเหมือนดังพระภูริทัต ให้มีขันติเด่นชัดเหมือนดังพระจันทกุมารให้มีอุเบกขามั่นคงเหมือนดังพระพรหมนาถให้มีสัจจะเด่นชัดเหมือนดังวิทูลบัณฑิตให้มีทานรอบทิศเหมือนดังพระเวสสันดร ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกท่าน ที่ใส่บาตรสามเณรบรรพชาภาคฤดูร้อนของวัดศรีบุญเรืองในโอกาสวันนี้ให้พินโยสโมสรดุจดังพรทศชาติเทินสาธุดังๆโยม แล้วบอกว่าขอให้เป็นจริงขอให้เป็นจริง ดังที่หลวงตาเมียดให้พรโยมทุกท่านในวันนี้ <laughs>